วันนี้จะมาแจกสูตรที่ยอดฮิตแล้วก็อร่อยแน่นอน เดี๋ยวเริ่มจากเมนูแรกก่อนก็คืออเมริกาโน่น่าจะเป็นเมนูยอดฮิตของคนไทยแหละ base มันก็คือมีแค่ช็อตเอสเปรสโซ่กับตัวน้ำเราจะใช้อยู่ที่ 120 ml มันมี trick นะอเมริกาโน่เหมือนจะเป็นเมนูง่ายแต่เป็นเมนูปราบเซียนนะครับ เพราะว่ามันไม่มีนมพูดได้ง่ายทำช็อตไม่ดีกินปุ๊บก็จับติดเลยว่าเนี่ยคือช็อตกาแฟที่ไม่ดี วันนี้ใช้กาแฟ A4 ของ WorldwideCoffee เป็นกาแฟกลางค่อนเข้มเนาะเป็นกาแฟ blend อาราบิก้าโรบัสต้าก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 18 กรัม จริงๆตัวนี้พอมันเป็นแบบ blend นะครับมันก็ให้ความเข้มข้นที่พอดีเนาะ
ทำไมถึงต้องเป็น18ครับ
ทำไมต้องเป็น 18เหรอ มันก็เป็นน้ำหนักมาตรฐานมั้งที่คนทั่วไปได้ยินบ่อยๆ ถ้าเป็นแก้ว 22 ออนซ์จะต้องใส่ 20 แต่วันนี้เราแจกสูตรเป็น 16 ออนซ์ไงโหดูดิ เห็นไหม นี่คือช็อตแรกของวันนะ ดึงน้ำประมาณ 60 ml หรือประมาณ1ต่อ3แหละ ถามว่าทำไม1ต่อ3ใช้ 18ทำไมไม่ใช้ 20 ถ้าแบบใครอยากจะได้ความนิ่งความเป๊ะจ๋าๆเลยก็ใส่ 20 ดึงออกมา 60 ก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ช็อตกาแฟใช้อยู่ที่ 60 ml ใส่ไปเลยจ้า แล้วก็ข้อดีของการใส่น้ำเย็นเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ช็อตกาแฟมันไม่ร้อนเกิน เวลาใส่น้ำแข็งน้ำแข็งก็จะไม่ค่อยละลายสักเท่าไหร่ ก็ยังอร่อยอยู่เหมือนเดิม แนะนำว่าถ้าคุณเปิดร้านนะครับถามลูกค้าทุกแก้ว พี่อเมริกาโน่กินหวานไหมครับ ไม่กินหวานก็แค่ไม่ใส่ กินหวานก็แค่ใส่ลงไปเนาะ